สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กบนะคะจะพามา กินสุกี้ตี๋น้อยในราคาบุฟเฟ่นะคะ อยู่คืออร่อยไม่อั้นนะคะ หัวละ สองร้อยสิบเก้า บาท ในเวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็จะมากินที่สาขา เอ่อ รามอินทรานะคะ รามอินทราแถว ใกล้ๆนวมินทร์นะคะ เดี๋ยวที่นี่เอ่ออาหารก็จะมีอร่อยทุกอย่างน้ำจิ้มแซ่บนะคะ มีหลายน้ำจิ้มแล้วก็ร้านก็สวยน่ารักมากนะคะ ก็พาคุณแม่มากินนะคะวันนี้ แล้วก็พาลูกๆมากินนะคะ ไม่ได้กินนานแล้วนะคะ ก็มีบัตรคิวรอรอกำลังรอบัตรคิวอยู่นะคะ เราต้องกดรอบัตรคิวก่อนค่ะว่าเราถึงคิวที่เท่าไหร่นะคะ มาค่ะมาทานกันค่ะ ยายวันนี้มาไหนคะ
มากินตีน้อยค่ะ ยายมากินหลายหนแล้ว ตีน้อยอร่อย
<laughs> วันนี้นะคะ
หลานพามากินหลายหนแล้วค่ะ
เออวันนี้จะพามากินตีน้อยเอายายเห็นไหมมีรูปคู่กับยายด้วยน่ารักตีน้อยตีน้อยเอาชี้ยาย
แต่เที่ยวนี้มากินไกลค่ะ มากินนวมินทร์ค่ะ
วันนี้เรามากินที่สาขานวมินทร์นะคะจะเป็นเมนู
สาขานวมินทร์ค่ะ
จะเป็นเมนูสุกี้ตีน้อยอิ่มไม่อั้นอิ่มอร่อยสองร้อยสิบเก้าบาทเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ แล้วก็มีจับเวลานะคะ ประมาณกินได้ชั่วโมงครึ่งนะวันนี้เราก็กินสาขานวมินทร์กันนะคะ เดี๋ยวเราก็รอเข้าไปข้างในกันนะรอพี่กวางกับน้ำมดมาก่อน จะมีน้ำซุปสองห่อ ของยายใส่ มีปลา กุ้ง เอากุ้งทั้งหมด สองถาดเลยนะจ๊ะ กุ้งดูกุ้ง นี่ผักอะไรเนี่ยพี่กวาง
สาหร่ายวากาเมะ
สาหร่ายวากาเมะโอ้โห เป็นบุฟเฟ่ต์เราก็ต้องรีบกินตับไตไส้พุงมีหอยแมงภู่ด้วย เราก็จะเทลงไปทุกอย่างในหม้อเลยนะจ๊ะ
แม่ทำอะไร
อ้าว มันคือ มันคืออะไรชีส ชีส งาม
เอาไปลงอะไรเนี่ย TikTok อ่ะ
งา YouTube YouTube นี่คือมือแกะกุ้งอันดับหนึ่ง พี่กวางเก่งมากเลยฮะแกะกุ้งมือแกะกุ้งเลย
ตังก็ต้องสองค่ะ
มือแกะกุ้ง เขาบอกว่าอย่าเพิ่งกินกุ้งเนี่ยหมดนะคะรอให้เขากินด้วย ให้กุ้งเยอะมากเลยค่ะเขาสั่งมาเยอะเลยเพราะงั้นจะต้องแกะให้หมดนี่ก่อนถึงจะได้กิน น้ำจิ้มนี่นี้อร่อยมากเลยค่ะเนี่ย ใหม่สดคุ้มค่าใช้เวลาเท่าไหร่นะชั่วโมงครึ่งเหรอคะ ชั่วโมงครึ่งนะคะในการมารับประทาน
นี่เรากินกี่โมงแล้วอะ นะ เรากินกี่โมง
ไม่รู้อ่ะเขาจะมีเวลาเมื่อกี้
บ่ายสามครึ่ง
หมดสายบ่ายสามโมงครึ่ง งำ อร่อยมากเลยค่ะน้ำจิ้มนี่นี่ อืม อร่อยมากค่ะ ใครมีเวลาว่างก็อย่าลืมแวะมาทานนะคะ ตี๋น้อยจะมีทุกสาขาเลยนะคะ search ใน Google เนี่ยก็จะรู้ว่ามีที่ไหนบ้างนะคะ มดชอบจิ้มใหญ่เลย งา เงียบ อ้าวไปไหนแล้วพี่วาง
ไปวางมือนะ
เราก็จะกินด้วยความอร่อยงาม เด็กเสิร์ฟ โอ้ของเราเราหมดเลยเปล่าเนี่ยข้างล่างด้วยมั้ง
ใช่
เออหมดข้างล่าง <laughs> ไปแล้วค่ะเด็กเสิร์ฟ มากินใหม่มากินใหม่อ่ะ
อันนี้ยายเอายายเปิดแล้วใช่ไหม
เปิดแล้วค่ะเปิดแล้วห้าแล้วค่ะ
ใส่ชีสเลย เห็นอยู่แวบๆเอาตั้งอันใหม่ไหมหรือไง เดี๋ยวก็ได้มันร้อนอยู่
มันร้อนหรือเปล่า อันนี้เป็นหมูเรียกไงหมูหมูไม้ไผ่
หมูไผ่ก็หมูสับ
ก็คือหมูสับก็ใส่ไว้สวยเนาะ อันนี้ชีสชีส
แต่ก็ไม่ตั้งพักเลยเดี๋ยวนี้
อะไรจะเอาผักเลยเหรอ
ทำไม
เอ้ยมดสั่งผัก สั่งมายังวะ
อืม สั่งว่าสั่งผักไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ของเราอ่ะอันนั้นอ่ะ
<laughs>
อืมมันมาอีกแล้วเนาะ
ผักนี้ค่ะร้อนไป
ไม่หรอกคนอื่นอะ เดี๋ยวสั่งเหมือนผักเพราะว่ารอบเนี้ยโมไม่ได้สั่งผัก
โอ้อืมอืมเราสั่งผัก
เอาข้าวโพดเนาะ ผักรวมหรือเปล่าสาหร่ายเนาะสาหร่ายวากามิ
ไม่มีสาหร่ายนั่นนะที่เรากินกับเมื่อวานน่ะเนาะ พี่กวางยำสาหร่าย
มีที่ไหนแล้วมันอาหารญี่ปุ่น
นี่อาหารจีนเหรอ
แม่ข้าวโพดเปล่าแบบเนี้ย
อืมเอาไปดิ
ยายเอายายเอาอีกกี่อันอันนี้ข้าวโพดอันนึงนะ
เออใช่ เนี่ยยายกินมาอันเดียวทำไมเที่ยวนี้ได้ฝักได้อันเดียววะ
เพราะว่ารอบที่แล้วสั่งไปเยอะไง
เออ
สั่งผักรวมมาทั้งสอง
เอามือแกะกุ้งอีกครับ
พอ
เด็กเสิร์ฟไปแล้วเด็กเสิร์ฟ
เดินมารับได้แล้วเดินนะ
ตัวเราก็เริ่มจะกินเกลี้ยงแล้ว อร่อยไหมยาย
อ้าวลืมใส่หน้ากาก
ร้อยค่ะร้อย
ร้อยนะคะ เดี๋ยวร้อยมันเดือดพับๆๆก่อนนะคะ